สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ไก่ขันบ้านทุ่ง จะพามาเที่ยว สถานีรถไฟปากช่องนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ รูปแบบของสถานีรถไฟปากช่องก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นกะจัดโซน มุมพักผ่อน มุมนั่งรอรถไฟเนาะค่ะก็จัดได้น่ารักนะคะ นี่เนาะที่เห็นอยู่นี่ หน้าสถานีนะคะ ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะค่ะ ทุกคนก็ต้องเซฟตัวเองเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิงด้านเขาเอิ้นด้านหน้าหรือด้านหลัง <laughs> ด้านหน้าเนาะค่ะ นี่เนาะก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะสำหรับสถานีรถไฟปากช่องเนาะค่ะ ก็เป็นสถานีอีกสถานีหนึ่งนะคะพี่น้อง ที่มาแนะนำให้รู้จักเนาะค่ะ ปากช่องเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ เป็นเมืองที่ กู๊ดไอเดียนะคะ ไอเดียเจ๋งในการสร้างระบบสะพานมอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ เป็นไอเดียดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบิ่งแล้วนะรู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นก็คือพาไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะ สี่นาทีกว่าๆก็บ่ได้เว้าหยังเนาะค่ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาไปเบิ่งใหม่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ กู๊ดไอเดียมากๆเลยนะคะสำหรับสะพานมอเตอร์ไซค์ข้ามทางรถไฟเนาะค่ะใช้ได้แต่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานเด้อค่ะ รถยนต์ก็ใช้นำบ่ได้เนาะขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เป็นไอเดียดีมากๆเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามาเห็นแล้วรู้สึกว่าเออประทับใจมากๆเลยสำหรับจุดนี้เนาะสำหรับเมืองปากช่องนะคะ เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ รถยนต์ก็ผ่านไม่ได้นะคะ ผ่านได้แต่มอเตอร์ไซค์กับจักรยานเนาะ ด้วยวิวทิวทัศน์ก็ภูเขานะคะ ที่เห็นเห็นอยู่นั่นเนาะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าอยู่มากๆนะคะ สำหรับเมืองปากช่องเนาะค่ะพี่น้อง นี่คืออีกโซนด้านหน้าเนาะค่ะ สำหรับสถานีรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ คลิปนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็พามาดูสถานีรถไฟปากช่องนะคะ เป็นอีกสถานีหนึ่งนะคะ ที่ให้ความประทับใจมากเลยในเรื่องขับขี่จักรยานยนต์อย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งรถไฟแล่นผ่านมาหน้าเฮาเนาะค่ะพี่น้องก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ สำหรับสถานีรถไฟปากช่องเนาะค่ะพี่น้องก็มีรูปพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ยังประทับใจมอเตอร์ไซค์ ทางมอเตอร์ไซค์ไม่ ไม่หายนะคะ ซูมให้ดูเหมือนเดิมค่ะ ชอบไอเดียมากๆเลยนะคะก็สิมีรถไฟขนของเนาะค่ะนั่นนะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ แล่นผ่านมาเนาะ เป็นรถปูนหรือเปล่ารถ รถปูน ที พี ไอ เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สตรอเบอรี่มาเยอะเลยอ่ะ